สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนที่ติดตามช่องสไตล์ฅนภูธรนะครับ คลิปนี้ครับเจอกันเวลาเที่ยงนะผมช่วงนี้ก็เป็นเวลาพักเที่ยงนะครับ ก็จะไปหารับประทานอาหารก่อนครับผม พอดีวันนี้ครับ พี่ที่ทำงานนะเอาพระเครื่องให้ชมครับ เป็นพระหลวงพ่อคูณครับผม คือน้าสาวครับ เอาพระให้พี่ที่ทำงานนะครับ เป็นชุดหนึ่งครับ เป็นชุดหลวงพ่อคูณนะครับผม จะไปดูพร้อมกันนะครับ ว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอทานข้าวก่อนครับ เดี๋ยวไปส่องพระพร้อมกันนะครับ ครับผมพระที่อยู่ในมือนี้ครับก็เป็น เหรียญนะครับผมที่ พี่ที่ทำงานครับ เอามาให้ชมนะครับ คือเป็นเหรียญที่น้า เอาให้นะผม ก็ มีจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือเป็นเหรียญ ส่วนมากก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณแล้วก็หลวงพ่อคงหลวงพ่อพุธนะครับผม เป็นพระสายโคราชนะครับ เดี๋ยวไปดูทีละเหรียญนะครับผมว่าจะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจนะครับ เริ่มต้นจากนี้ก็คือ อันนี้คือเหรียญหลวงพ่อคูณครับ เป็นพระ ดูง่ายครับ รุ่นพิเศษนะปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนี่ ขอให้ท่านท่านปลุกเสกครับ ก็ศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับ ขอแค่เราแค่ศรัทธาด้วยใจจริงครับผม เพราะท่านหลวงพ่อคูณนี่ท่านเป็นพระที่มีบารมีมากนะครับ บารมีในทางธรรมครับ ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ครับ ปรารถนา อ่าคือ สร้างบารมีเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตครับ องค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ก็เคยเสด็จนะครับ ไปกราบท่านนะครับผม กราบหลวงพ่อคูณนะครับ บ่งบอกถึงบารมีธรรมของท่านครับ ขนาดเจ้าฟ้านะครับ เจ้าแผ่นดินก็ยังไปกราบท่านนะครับผม ก็คือเหรียญของท่านศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับ ขอให้ท่านท่านปลุกเสกก็พอนะครับผม นี่ครับนี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณอีกรุ่นนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นมหาราชนะครับ ก็คือออกสร้างโรงพยาบาลมหาราชนะครับ ที่อยู่ จังหวัดนครราชสีมาครับ รุ่นนี้ออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ องค์พระสวยนะผมมีต่อโค้ดนะครับ นี่เป็น เหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญหลวงปู่คงวัดตะเคาะหลวงพ่อคงวัดตะเคาะ นะครับสภาพ ผิวไฟเดิมๆนะครับเป็นเหรียญที่มาจากหิ้งโดยตรงเลยนะผม หลวงพ่อคงท่านก็เป็นเกจิอาจารย์รูปหนึ่งของจังหวัดโคโคราชนะครับนครราชสีมานะครับ ที่เป็นพระสุปฏิปันโนนะครับปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับสังขารของท่านไม่เน่านะครับผม คือเหรียญรุ่นหนึ่งของท่านครับมีประสบการณ์นะครับผม ที่ว่ายิงไม่ออกนะครับ ใครที่อยากจะไปกราบท่านครับก็ ที่วัดตะคอนครับสังขารของท่านยังเก็บไว้นะครับผมเก็บรักษาไว้นะครับ พอดีเจอรุ่นนี้ครับรุ่นที่ นิยมครับผมสายหลวงพ่อคูณก็เป็นรุ่นนิยมอีกรุ่นหนึ่งของท่านนะครับก็คือรุ่นรับเสด็จนะครับผม รุ่นนี้พิเศษคือมีต่อโค้ดสองโค้ดนะครับ ต่อ ข้างหลังสะดุ้งเลยนะครับผมสะดุ้งคือบ่งบอกว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ ของปลอมนี่คือจะปั๊มโค้ดนะครับออกมาพร้อมเหรียญเลยนะครับผม อันนี้มาต่อโค้ดทีหลังครับก็คือเป็นพระแท้นะครับ นี่ครับ รุ่นนี้จริงๆแล้วออกที่วัดศาลาลอยนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับ เนื่องในวันที่ ราชินีนะครับขององค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็พระบรมโอรสาธิราชครับเสด็จ ไปตัด ลูกนิมิตที่ วัดบ้านไร่นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ก็เลยสร้างรุ่นนี้ออกมาครับ ครับ ไปอย่างไวเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเวลาพักเที่ยงนะครับ เดี๋ยวจะ ไม่ทันเวลาทำงานนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณพระริสุทโธครับ ออกปีสองห้าสามหกครับ รุ่นสองห้าคูณทวี เหลือกินเหลือใช้นะครับวัดบ้านไร่นะสวยๆนะครับตรงนี้สภาพผิวไฟเดิมๆนะครับ นี่ก็เป็นรุ่น หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ มหาราชินีรุ่นทูลเกล้าสองห้า สองห้าสามห้านะครับสองสิงหาสองห้าสามห้า เนื่องกับไหลทองนะครับ ก็เป็นหลวงพ่อคูณ บัตรทุกบำรุงสุขนะครับสองพันห้าร้อย สามสิบแปดนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับรุ่น สร้างเมรุนะนี่ออกวัด หนองจอกของวัดหนองจอกนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อ หลวงพ่อพุธนะครับฐานิโยครับ พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนะครับผมหลวงพ่อพุธนี่ท่านก็เป็นศิษย์รูปสุดท้ายของพระอาจารย์เสากตสีโลนะครับ ซึ่งพระอาจารย์เสาท่านก็เป็น อาจารย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอีกทีนะครับผม เป็นลูกศิษย์รูปสุดท้ายของหลวงปู่เสานะครับหลวงพ่อพุธฐานิโยครับเป็นพระสายกรรมฐานนะครับผม นี่รุ่นนวกะปีออกปีสองห้าสามหกนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะ เหรียญกลมคูณพันดูคูณร้อยล้านนะครับวัดเจริญพจน์สองห้าสามเจ็ด ห้าสามเจ็ด มีต่อโค้ดนะพระแท้แน่นอนครับผม พระรุ่น ส่วนมากเป็นพระแบบ ไม่ค่อยนิยมก็เลยของของปลอมไม่ค่อยไม่ไม่มีนะผม คือเป็นพระที่เราศรัทธาจริงนะนะเป็นพระที่เราแบบ ศรัทธาจริงถึงจะแบบห้อยขึ้นคอนะผม นี่ก็เป็นรับเสด็จอีกอีกเหรียญนะครับ รุ่นนี้เหรียญนี้เป็นต่อโค้ด เดี่ยวนะครับต่อโค้ด หนึ่งโค้ดนะครับ แต่สภาพผิวหิ่งครับยังไม่ได้ใช้นะผม นี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อ หลวงพ่อพุทธฐานิโยนะครับ นี่ไม่ทราบ ออกสร้างพศไหนนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อคงวัดตะเคาะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ตรงนี้สภาพ เดิมๆนะครับผม ออกปีสามแปดนะครับ เหรียญเหมือน อ่าเหรียญรุ่นปีหนึ่งเจ็ดนะที่เป็นที่นิยมนะครับผม บล็อกพิมพ์คล้ายๆกันนะครับ นี่ปริสุทธโธออกวัดเจริญพจน์ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับเหรียญเสมาอีกอีกเหรียญนะครับผม นี่เหรียญเหรียญพญานาค หลวงพ่อคูณนะครับรุ่นนี้ออกแบบได้สวยนะครับผม รุ่นส่งน้ำสิบสี่เมษายนสองห้าสามเก้า ผิวไฟเดิมๆนะครับผิวหิ้งนะครับไม่ได้ใช้ นี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ อีกเหรียญนะครับ ที่ออกแบบ ได้สวยนะครับผม เหมือนหลวงพ่อคูณนะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ เนื่องในว่า โอกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จทรงพระ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ปีสองห้าสามแปดนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะรุ่นนี้ก็สวยนะครับเหรียญเสมา ปีสองห้าสองห้าสามเจ็ดนะครับ ครับผม ก็สนใจรุ่นไหนนะครับก็ติดต่อได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรนะครับ เจ้าของพระไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็พระ ราคา เอื้อมถึงครับสบายๆนะครับผมหลักร้อยนะครับอาจจะมี ผมว่าอาจจะมีหลักพันนิดๆก็คือนี่ครับรุ่นรับเสด็จนะที่เป็น พระนิยมนะครับรุ่นนิยมของ สายหลวงพ่อคูณนะครับผมอาจจะมี ราคาพันนิดๆนอกนั้นอาจจะเป็นราคาหลักร้อยนะครับแล้วก็ ลืมดูพระปิดตาพระปิดตานี่เป็นเนื้อเงินนะครับพระปิดตาเนื้อเนื้อเงินรุ่นพรปีใหม่ องค์ขนาดเล็กนะครับ นี่ออกปีสามเจ็ดนะครับผม ของหลวงพ่อคูณครับ วัดบ้านไร่นะครับ โอเคครับขอบคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมเลยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ